ที่หกบวันที่สิบหกกรกาคมหกเ้าพ mm ีสองอสวดยุลัชัยะมกรนะโมมีพุทธเตจะัสาราตัตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายณ์ปะมีสุลาสิทธิปมาจักอินทาจัดจัตโลกาคัมพีรักกาสมุทถาผูจุมกังคาจัตสัมะชัยยะปสิทธิปวัตเตะชัยะชัยยะธรณีธรณีอุตติอุตตีนาทีนาทีชัยะชยะกคนละตนละทิสัย เทลายสายเสนนาเมรุราชพณนรักทีชยยชยะคำพีและสองพีนาเกนธนาขีปีศาจจากปุตตะกาลีชยชยยะทุนยิมิตาโรคีชยยชยสิงกีสุธาทานะอุคชาชยชยะวรลุนนาผู้ขาดศาตาชยจะชยยะจำปาทินาคะกุลละคันโตชยจะชยยะขจคนนาอุลงสุกะแะผู้ชมสีห์พยัคข์ทีปาชยยะชยยะวรุณนาผู้ขยาตาชิตาชิตาเสนาดีปุกนาสุติโนนาดี ชยยะชยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยะทอรณีตะเบสาตาสุชยาชยยะชยทรณีสารตินสัตาชยยะชยมังกราปัญญาพระวเกย์ยะชยะวุลนยเกชายยะชยะรักเสษตรักปุชเตชาชยยะชยะพัเมตักขณะชยยะชยราชาธิราชชายชยยะชยะปะทวินสัพพังชยยะชยอาหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยยะชยะมเหสุโก ชยชายะพมาสุรโคชยัชฉยะนาโควิรุณโควิลุปะโคจากที่มารวิอินโถจะเวนะเตโยจะปุกเวโรวะรุโนปิจะอัิวายโยจะปัจจุโนปุมาโรทัตตระโกอัฐารัศมหาเทวาสิทธิตาปสสะปาทโยอิสิโนสาวกาสัภาชยยรามุพระวันเตขยัตธรรมจะสังโฆจะทัตสปาโรจะชยังังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะโสธีพระวันเตเอเตนะทัตเตเชนะโธตุเตชยยะ เฉยติพุตสาสิริมโตอะยังมารัชจปาพิมาโตปราเโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาปัมมะนามหิสโนเฉยติพุตสาสิริมโตอะยังมารัชจปาพิมาโตปราเโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทกนามหิสโนเฉยติพุตสาสิริมโตอะยังมารัชจปาพิมาโตปราเโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวะนามหิสโน เโยปีพุทธศักสิริมโตอายมาราชจะปาบิมโตปราดยะโยโคสยมโพธิมันเติประโมทิตาชัยัตตาสุปันนคนามีหิโนจโยปิพุทธศักสิริมโตอายมาราชจปาิมโตปราชยอโยโคสยาโพธิมันเประโมทิตาชัยยัตานาคนามีชิโนจโยปิพุทธศักสิริมโตอายมาราชจปาติมโตปราดจะโยโคสยาโพธิมันเิประโมทิตาชัยัตาสักพันามคหมินโนยันตุบุชิยามุเรศกยานังนติปัตโนเกวังต มีประโยชน์เจียรสูตรชาญาติมังคเลอ布拉ทิตาปัลลัพเทติเตปัฏฐาวิโภคเลอภิเศกเกตตะพุทธานังตัปปโตกมุตติสุนักตังตุมังคังสุปปาตังสุขิตังสุขโนสุขโตชาสุตังพระมัจจิสุปัฏฐินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐินังปัฏฐินังมัณโตกังปณิถิเตปัฏฐินาปัฏฐินานิกัตตวานะนัณันตเถปัฏฐคินีเตอัตถะปัฏฐาสุกิตาวิุหาพุถะสาสนีอะโลกาสุกิตาโพธะ ว่าอสมินทานีอธิคต่าชี้ขาดยุกาสัทธาโหตุตุสิตาโหตุสัพปตาลักขตุสัพพัสสตตานาลักขตุชิตนาศาสนายาคาจิปัตนาเตสัาตเพปุเรตุปโนตหายุตตะกาเลปวัตสังตุวัตตังวัตสาวอาสนาโลคาจุปัตวาเตสังนิวเรนตุสัตจสัพปทากายาสุขังจิตตสุขังอัตขันตุ โกสวดธรรมะติยามะสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังพักวาสาวัตถิยังมีหักติเจตวรณีอนากัดพินทิกัสสักอารามีตตะโกพักวาปิคูอามันเตติติโกวติปะดันเตติเตปิคูพักวะโตปัจจโสสุพักวาเอตัธโบจักอุปาทาวาปิโกเวต์สาคตานังอนุปาทาวาตัทาคตานังตาวสาธาตุธรรมิตาธรรมะนิยามะตาสัพเพสังขาระอนิจจาติตังตะตโกะปิตัมพุทิอภิเตเมติ อภิธัมพุทวะอภิสมตวะอจิปิเตเตติปัญญาเปติอัตตาเปติวิวารติวิภัจจติปุตานิกาโรติสัพเพสังขาราอานิจจติผู้ปาทาวาปิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิตาวสาถาตุธรรมปิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิธรรมพุทธวะอภิสมเตวะ อาิกติเทเทติปัญญาเตติปัฏฐาเตติวิวรติวิภัจจติอุตานิกโรติตเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาตาตุธรรมิตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานาตาติทางตถาสโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชวะอภิสเมตวะอาธิกติเทเทติ ปัญญาเตติปัฏฐาเตติวิวาัญติวิพัญญติอุตานิกโรติสัพเธรามาอนัตตาติปิทัมโวจักภควาอัตตมะนาเตติกูภควาโตภาสีตังอภพินันทุนติบท,บ,ตาานบทสวดพัะเธกะรัตคาถาอัติตังนานวาขามยยะนับปัจิกังเถนากตังบุคคลไม่กวรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยทตีตมไปฮีนันตงภัปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาทัตถวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่มั่งยันกรอนแคลนเขาควรพ่อปูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจัสมาตปังโกชญญามะระนังสุเว ความเพียนเป็นจิตที่ต้องทําวันนี้กายจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นหฮิโนสังฆะรันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาพราะการผดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิอโหระตมะอันตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกียยนร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นดูแมเพิงราทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจ,จเวคขณะสัพเพสังขาราอิจาสังขารคือร่างกายจิตใจใและลูกทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ที่ยังเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายใจิตใจและลูปกทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดติ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตตงชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมะระนังความตายเป็นของยั่งยืนอะวสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้วารณะปิโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอน,นิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มานหนังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอังกายโยอกิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตตะปิญญาโนครั้นปาสจากปิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะอิงขลังอีวัตประดุจังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิพพะถังหาประโยชน์นี้ได้ อาน,นิจาวะตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอะอุปาทะวยธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิทุทชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสางูปัสมสุโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งจับเตสัตตามะรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริสุจักมะดิสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ถเทวหังมริษามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนักทิเมีเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยางังกินจิยังกินจิกุสลังตำมังสักพิหิตพัติหิตกตังปุยญญโหนะโมทันตุ สุมันตุคนโตเยเทวะอัสมิงธาเนอธิกตาติการกาสัตตาโหตุสุกตาโหตุทุขาปมิญจตุมาตาปิตาสุกตาโหตุทุขาปมิญจตุสัพเพยาติกาสุกตาโหตุทุขาปมิญจตุสัพเพอญาติกาสุกตาโหตุทุขาปมิญจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกตาโหตุทุขาปมิญจตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุกตาโหตุทุขาปมิญจตุสัพเพนักตาสุกตาโหตุทุขาปมิญจตุ เทเทวาสุกิตาหนตุทุขาปะมัจตุสเพสามะินังสพิชันตุโวประสวดบูชาหลวงปูท่ทวดนโมโพธิสตโตคันติมายะอิทิภะวานโมโพธิสตัตโตคันติมายะอิทิภะวานโมโพธิสตัตโตคันติมายะอิทิภะวาปฏิทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารปาตินีทุเบะเดโพธิคเดตะอิงติงตาตมมะธาเนนะขวันตุป,ปูทิตาโสติงกรดเตระวิหารัมันทเรเถลาจะมรมชานะโอกาสจักพิกโวสาราภิกาทานะปฏีภุปาสกาขคามาจากเจตานิามาจากอิสราสปานะปูตาสุปิตาพระวันเตชะราพิชาเยปิจากรันทสัมภวา ดังเดชัชตาอัตโบปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกัตตะกรณตุสังขยังหาตุจิรังสตังธรรมธรรมัตราอุกราสังโคโหตุสมะโควะอัายาจะอิตายะจะอัมเหรักขตุสัตตังโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุตธิิงสัมปาปุเนยามะธรรมเอภิยัปปเวติเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสาสเน สัมมาทารลังปับเวชจตโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวะา,าติสตานังสมิทังเนตุเนทะเองมาตาปิตาจาระจังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประจังรักขันตุสัปปทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขพยาปัตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสก โขนตุสัพเพติปานิโนโเอตาวตาจามิิตสามปะตังบุญยสามปะทงังสัพเพเทวานุโมทันตุสามภะสัมปฏิสิทธิยาทานังท่ันตุสัททายาสีลังลักขันตุสัพพทาภา,าวนาพิราตาโหนตุระจันตุเทวตาคตาสุมังคละคถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิกันตงัง โหตุสัพพ ah ah ังสุ망รังระกันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิอันตรังโหตุสัพพังสุ망รังระกันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิอันตรัง สัพเพพุทธาพระาปตาปจิกนันจะยังพลังรัตนนันจติจีนะรักัันธมิตรประสสัพเพพุทธาพระปตาปจิกนันจะยังพลังรัตนนันจติจีนะรักังพันธมิตรประสูสัพเพพุตธาพระระปตาปจิกนันจะยังพลังรัตนนันจติจีนะรักังพันธมิตรประสสัพเพพุทธาพระาปตาปจิกนันจะยังพลังรัตนนันจติจีนะรักังพันธมิตรประสสัพเพพุทธาพระปตา กนันเจยังพระหังตนัาจะติเทนั่งับของพันธามิตรปัโตสัพเพพุทธาพระรตตาปเจกันันเจยังพรังลตนันจกติเทนั่ัของพันธามิตรปัโสสัพเพพุทธาพระรตตาปเจกันันจจยังพระลังแลตนัาจะติเทนั่รัของพันธามิตรปัจโตสัพเพพุทธาพระรตตาปเจกันันเจยังพระหลังแ้ตนัาจะติเทนั่ัของพันธามิตรปัะโส ด้วยอำนาจแห่งบุตรสนที่พระเจ้าได้สวดสายายพระพุทธนี้กับเจ้าขอร้องพระราหูที่วายเป็นพระราชนิแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติต้อมราชินาพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์ค่าไขออนุสรแห่งบุตรส,สนนี้จงเป็น พนาสาธารในมูลชนนี้โปรดประสิทธิราสตรรน้อมสุขอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพัะปิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งอันบรนจัดสร้างขึ้นให้เดียมด้วยพุธธานุภาพเทวานุภาพและลิตรตนาภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำน,นวยผลให้เป็นสิลมงคล